พ่อ พ่อ พ่อเอาคาดมากวาดขี้กองไว้ข้างนอกก่อนสิ ไม่อยู่ตรงพี่นบนี่สงสารพี่นบมันยางกระโดดขามขี่แม้มันมันบ่ชอบสกปรก เห็นขี่แล้วมันกระโดดขามแม้มันบ่เหยียบ เหยียบแล้วมันกระจายเก็บยาก สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ช่องน้อง Kaewta Family วันนี้จับฉลากไม่ได้นะคะ ไม่รู้แม่เพชรจะได้อยู่โครงการไหนเนาะนี่ โครงการช้างตกงาน หรือโครงการช้าง เอฟ ซี ผู้มีใจรักต่อแม่เพชรก็ไม่รู้นะคะ แม่เพชรนี้แม่เพชรกับพี่นพนี่น่าจะได้ เอฟ ซี เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆแล้วเด้องานเนี้ย จะยกให้เป็นช้าง เอฟ ซี บ่หรือ แม่ต้อยจับฉลากไม่ได้เลย สงสัยจะได้ยกให้เป็นช้าง เอฟ ซี เหรอล่ะบาทที่นี่ น้องแก้วตาก็ทำงานงกงกงกหาเลี้ยงป้ากับพี่ต่อไปค่ะ เจนเล่นเจนเจนเล่นเจนตอนค่ำนี้มาเราก็มาเจนเล่นเจนไลฟ์ขายผลไม้ให้พี่กับป้าอีกเนาะลูกเนาะ ป้าดเนาะหนูนี่ใจดีขนาดเลยนะ แก้วตานี่ใจดีมากเลยนะ
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องตลอดเลย พี่นพก็ไม่ค่าไม่ไม่อยู่ในพศที่เขาจะรับ แม่เพชรอยู่ในพศที่เขารับก็จับฉลากไม่ได้โอ้ยโอ้ยต้องพึ่งบารมีน้องแก้วตาซะแล้วนี่ฮะ ต้องพึ่งบารมีน้องแก้วตาซะแล้วอาเจนเล่นเจนเจนเล่นเจนโอ้ย
พึ่งแกนลันแกนบ่
อืม หนูต้องแข็งแรง หนูต้องตัวโตโต หนูต้องทำอะไรง่ายๆนะลูก สอนก็ง่ายๆด้วยนะ จะได้เลี้ยงป้า
พากันกินบกเที่ยวแล้วกัน
เลี้ยง เนี่ยพ่อ สองสามวันนี้แฉะมากเลย วันนี้แฉะมากเลยค่ะพี่ เอฟ ซี ขา ฝนมาอีกแล้ว
ไปหอมไผ่ปิดปิดอยู่
หอม เอฟ ซี จะได้ฝาก เอฟ ซี ดูแลป้าเพชร พี่นบ
กับเบานก
กับบ่าวนบ อาแจันแล่นจันแล่นจันแล่นจันจันแล่นจันแล่นจันแล่นจัน ไม่ได้เอาไปนอนกับแม่เว้ย มันแฉะตรงนี้ ที่บ้านพ่อดอยไม่แฉะ
มันจะติดกันอีกทีไหมเขาเจ้าไปเฮ็ดบาปไปแน่เขา ไปเฮ็ดงานยากไปเฮ็ดงานยาก ออกจากอันนี้ก็บ่ได้ สวัสดีครับ บ่ได้บ่ได้ บืนเออ บ่บืนเออ
<laughs>
ครับมาเอาข่าวโครงการ เอฟ ซี ก่อน
พ่อรุนบอกว่า เราอะเข้าโครงการ เอฟ ซี ก่อนนะคะ
ถามตาตุ๋ยตาตุ๋ย
ตาตุ๋ยก็ไม่ได้คุณตาตุ๋ยก็ไม่ได้
ตาตุ๋ยก็ไปจับ
คุณตาก็จับฉลากไม่ได้
คุณตาไปยืนจนขาแข็งเลย
พวกเรา พวกเราเข้าโครงการของ เอฟ ซี ก่อนนะคะพี่ๆ
อัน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 แม่ อันอันคุณยายนะเพิ่นเห็นคุณตายืนนะเพิ่นเพิ่นว่า ตาจะบ่เมื่อยติ แกก็ถือเก้าอี้ไปให้ตานั่ง
<laughs>
นี่คือว่าอีหยัง ความรักคุณตากับยายอ่ะไหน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 เอาเข้าปากเข้าปากไหนกินกินเออเอ้ย
อะไรเข้าปากให้หนูน้อยเอาอะไรเข้าปากให้หนูน้อยเข้าปากเข้าปากเข้าปากเออโอ้ย
เอาไหนเข้าปากก่อนเข้าปากก่อน เออ
ทั้งบ้านนี่หากินทั้งเลี้ยงทั้งบ้านเลยนะ เลี้ยงทั้งบ้านเลย
เอาไหนเข้าปากก่อน
เข้าปาก
เอาไหนไหนเอาไหนหอมพ่อก่อนหอมพ่อก่อนหอมพ่อ
เออ หอมพ่อหอมพ่อ
เออ
เออ
ไปจากไหน ตานี่จะไปเจ็บแกเจ็บแก้มหมดเลยแก้มคอย
ไอ เขาเขาเขาจะมีหมายเลขใครที่หมายเลขให้จับฉลาก
เอ้ยเอาไหนเข้าปากเข้าปาก
หมายเลขสมัคร
เข้าปากก่อนเข้าปากก่อนเข้าปากก่อน เออเอาไหนหอมพ่อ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 หอมแก้มหอมแก้มจับแก้มมาดู แก้มแก้มประมาณหัวหัวลานนะประมาณหัวลานเลย เออ
หมายเลขสมัครแม่ต้อยได้หมายเลขที่สิบแปด ให้ให้ให้จับหมายเลขที่จะเข้าจับฉลาก แม่ต้อยได้หมายเลขหนึ่งแม่ต้อยได้หมายเลขแรกอ่ะมีสิทธิ์ที่จะจับได้ก่อนเขาอ่ะ แต่แม่ไม่มีดวงเลย พอจับไป แม่ได้กากบาท <laughs> โอ้ยแม่ใจสั่นใจแม่แม่ต้อยจะเป็นลมนะคะแม่ต้อยจะเป็นลม น้องน้องพนักงานจะเอายาดมมาให้ มันลุ้นอ่ะตอนไปไม่ได้คิดอะไรไม่ลุ้นเลยนะคะ พี เอฟ ซี อยู่กับดวง <laughs> แต่พอไปจับได้หมายเลขหนึ่งน่ะ
ไปมันมาตามมาหาใครนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
ไป มันมาตามมาเลย
เขาบอกให้พ่อเฮ็ดงานเนาะ แก้วตาไม่ให้พ่อทำงาน
คนมันใจดีเนาะ อะไรเยอะ เยอะ
อย่างตามพ่อ
โอ้ยใจดีนะ เย้อยากจะได้ก็ต้องเอาไหนไหนเข้าปากเข้าปากเออ เข้าปากเออ เอาเอาเอาเปลี่ยนเปลี่ยนจากเข้าปากมาเป็นหอมแก้มพ่อ เอออีกไหมไหมไหม เอาเอานี่ หอม เออ ข่อยช้ำเหมือนเลยแก้มข่อยนี่โอ้ยบ่ให้ลูกชายข่อย โอ้
แต่ว่าแม่ต้อยกองเชียร์เยอะเด้อพนักงานน้องมิ้นพ่อรุน
อืม ไม่ใช่กองเชียร์ให้กำลังใจ
ใช่กำลังใจเยอะแต่ว่าเรามันกดดันด้วย <laughs> มันจับได้หมายเลขหนึ่งน่ะมันมีสิทธิ์ก่อนเขาน่ะ แต่มันไม่ได้ดวงไม่ได้
แต่อันนี้กล้วยไผ่ใส่ถุงมาแบบนี้
อยาก
แมนบอก
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อชัยนรงค์ด้วยนะคะ ที่เอาแตง เอากล้วยมาฝากน้องแก้วตาและครอบครัว Kaewta Family
อืม
ขอบคุณพี่หญิงนะคะที่มาเยี่ยมน้อง
ที่พา
Kaewta Family พี่ฝนด้วย
พาน้องฝนมาด้วยแล้วก็เพื่อน ชื่ออะไรน้องอะไร
ชื่ออะไรอะชื่อฮาฮาน่าหรืออะไรน้องฮาน่าด้วย
นาน่าบอกว่าปีหน้าจะพาเพื่อนมาเยอะ
แล้วก็ ขอบคุณ คุณพี่เพนพิริยาด้วยนะคะ สนับสนุน ค่าสับปะรดให้น้องช้างด้วยค่ะ
ๆ
พอแล้วลูก กินเยอะแล้วลูก อุ้ยฟ้ามืดตึ๊บ
เมียนของเมียนของให้ไปส่ง
ฟ้ามืดตึ๊บอีกแล้ว พ่อมาต้องทำความสะอาดช้างไม่มีที่นอนนะตรงนี้
ไป
ตรงนี้ต้องได้ให้นอนคืนนี้แหละ พี่นพมานอนด้วยดีกว่า ตรงนู้นมันแฉะ สำหรับวันนี้แม่ต้อยจะขอจบไลฟ์สดเอ่ยจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เรามาจะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ